กินข้าวกับปลากระป๋องค่ะ ตักเลย ตักใส่ปาก ตักข้าวดิ ตักข้าวก่อน ตักข้าวหน่อยๆ
แม่ลอง
เป่าก่อน เป่าก่อน
แม่พ่อไปไหน
พ่อไปธุระค่ะ
พ่อไปรับของ
อืม เบาๆ อือหือ อือหือ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ
เออ เออค่ะ
ทำยังไงอร่อย ทำยังไง สุดยอดไหม
พ่อไปไหน อืม
พ่อไปส่งของค่ะ อ้ำเก่งมาก ใส่แตงด้วย กินแตงด้วย อร่อยมาก อร่อยแซ่บๆ
พ่อไปไหน
พ่อไปส่งพระค่ะ
เออมั้ง
พ่อไปส่งพระ
เสื้อผ้าเหรอ
จ้า
เดี๋ยวเหรอ
หืม
เดี๋ยวมาเหรอ
อืม เดี๋ยวมาค่ะ เดี๋ยวพ่อมานะคะ ณิชากินข้าวให้อิ่มนะคะ
เราอ่ะ
ข้าวล่วง
อืม
อ้ำ เก่งมากไม่ต้องป้อน ณิชาเก่งมาก ใบมะกรูด
ผัก
ไม่ไม่กินผักค่ะ
เอา
เอาไม่เอาก็ไม่เอา
มันกินมะกรูดอ่ะ
อ๋อ ไม่กินมะกรูดโอเคค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
แตงกวาค่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
แตงกวาค่ะ อร่อยไหมล่ะ
มันคืออะไร
ถั่วฝักยาวค่ะ
อะไรอ่ะ
ถั่วฝักยาวค่ะ
มันคืออะไร
ถั่วฝักยาว ชื่นใจจังเลยเห็นกินข้าวอย่างเงี้ย
อะไรเขาบอกเราอ่ะ
อืม อืม
ใส่ข้าวกรอบ
โอ้ย มาเก็บออกเก็บออกเก็บให้แม่ หมดยัง
หมดแล้ว เอาปลาไปกรอบก่อน
ปลากระป๋องค่ะ
น้ำ
ผ่านการพาสเจอไรส์รอบสองคือ เอาไป แกงใหม่อีกรอบ ปรุงให้อร่อยกว่าเดิม ใช่ไหมคะ
เนื้ออะไรอ่ะ
หืม
มันใส่
ใบมะกรูดค่ะ จะไปใส่ปากทำไมล่ะ
และมันขู่
อืม หมดยัง
ยังไม่หมด พ่อไปไหน
พ่อไปส่งของค่ะ
ที่หอพระขึ้นบอก
จ้า
ทำไมอยู่คนนี้อ่ะ
เอา
อืม ทำไมอยู่คนนี้อ่ะ เนี่ย
โอเคโอเค
ทำไมอยู่ในนี้อ่ะ
อืม